ในรถได้ไหม ฝาก
สวัสดีครับกับผมบาส SAS Cash นะครับ วันนี้ ผมไม่รู้จะทำอะไร ไม่มีอะไรให้ทำสอนวิธีแดกมาม่าที่ถูกต้อง 1. ทำให้มันเละ โยโฮบอกมาม่าแสนน่ารักของฉันไม่แน่เตะแม่ง โอเค พอเสร็จแล้ว วางมันบนการอให้มันเดือด หมายถึงน้ำนะ <laughs> ออกมาอีหนู ต่อไป วิธีฉีกที่ถูกต้องก็คือ ค่อยๆ วางมันลงกับพื้น แล้วก็ ทำให้มึงตาย บอกให้มึง ตายไปซะ พอแกะเสร็จปุ๊บ วิธีแกะต่อไปก็ นี่แกะแม่ง แกะเซ่ เป็นรูยับเละตุ๊บเป๊ะนี่แหละอร่อยสะใจอร่อยเหาะ ต่อไป ผมก็จะขังน้ำไปข้างในโดยการเจาะรู ไหมเจาะรูแล้วนะ ก็ยัดใส่ไอ้ตรงที่กาน้ำเจาะมาเจาะใหญ่กว่านี้งั้นเดี๋ยวลวกมือตาย เราก็จะใส่น้ำเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าปิด ตรงรูใส่น้ำเสร็จแล้วเดือดปุกปักปุกปัก หลังจากนั้นรอ รอ รอ รอต่อไป รอต่อไป หลังจากนั่งรอมา ไม่ถึง1 นาที เราก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่ผมพบวิธีโอโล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  มันจะอ่อนเลยวะ โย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 โน เราก็จะมาสำรวจ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด กลับมากับผมเร็วจิตสัมผัส ตอนนี้ผมก็อยู่ ที่หลังบ้านตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเราก็จะแอบมาดู ถึง เราจะเห็นพลังงานบางอย่างในนั้น เป็นที่ที่ไม่มีใครอยู่ ช่างแม่งเปิดไฟทิ้งไว้ แย่มาก หลังจากเสร็จได้ที่เราก็จะเดินไป ที่ประตู เราก็จะเปิดประตูไงวะ โอเคคาบโทรศัพท์ โอเค เมื่อเปิดโทรศัพท์ปุ๊บก็เดินต่อ ประตูปิดด้วยอัตโนมัติ เดินไปปิดซ้ำดีกว่าว่าเดี๋ยวลมพัดก็เปิด เราก็จะมาแกะดูกันว่าอร่อยหรือไม่อร่อย หลังจากที่เรากู้ของทุกอย่างที่โดนน้ำลวกอยู่ข้างใน เราก็ได้มาม่าดีๆมาแล้ว ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ น่าอร่อยใช่ไหม เราจะมาแนะนำเพื่อนๆของผมนะครับ คนที่หนึ่ง กูขี้เกียจตั้งชื่อ นี่เนี่ย คนที่สอง ตะแปะ คนที่สามรถดีที่ผมรถดีๆที่ผมเจออยู่หน้าบ้านของเด็กเลยเก็บมาเล่น ต่อไปเด็กเกียร์ทั้งสาม กูไม่ชอบทุกคนแหละ ต่อไป กูขี้เกียจแนะนำเลย กูเอามาให้ดู นี่คือสมรภูมิ ทุกคนได้รบอย่างจริงๆจังๆ ทุกอย่างมัน ขนมนี่หว่า ช่างแม่งเถอะโอเคครับ หลังจากที่เราให้เรามาม่าเดือดน้ำตรงนี้เย็น เราก็จะมา เมื่อหลังจากที่เราตกแต่งทุกอย่าง มีใครมันแตกในก๋วยเตี๋ยวกูเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวมาม่ากู ช่างเถอะนะ ส่วนใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืม กดซับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดวิว กดอะไรก็ได้ ทิ้งคอมเมนต์ด้วย โอเค อยากให้เล่นเกมนี้อะไรบอกกูมา